สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใกล้ชิดมิตรสหายทุกท่านทุกคนคือเก่านะครับมื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกตามเคยเนาะในช่อง
ครับผม BM ชวนแซ่บครับพี่น้อง
ครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากพ่อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนำครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
กดไลค์ครับผมกดแชร์ กิ้งกิ้งกิ้ง ครับ
ครับมื้อนี้ก็สิมาชวนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ กินยำเส้น
ยำกุ้งสุก
กุ้งสุกเนาะบ่แม่นสดนะ
ใส่เส้นมาม่าครับพี่น้อง
<laughs>
ยำกุ้งใส่เส้นมาม่า
ครับ
ยำรวมมิตรนะครับพี่น้อง
ยำรวมครับ สิว่าทะเลก็บ่แม่นมันมีแต่กุ้งนะ
มึงดูนะพี่น้อง ยำกุ้งนะครับพี่น้องนี่มึงดู
กุ้งสุก
กุ้งตัวใหญ่
ช่วงนี้มันโรคหลายบ่กล้ากินดิบปานใดครับ
กลิ่นหอมหวนยวนชวนรับประทานครับผม
โอ้ย หอมหลายครับ
น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องมา
ผักเราก็แกล้มคือเก่าล่ะครับเขือม่วง
โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องหิวหิว
แตง สลัด นะครับพี่น้อง
เกลือม่วงก็มีพี่น้องเอ้ยมาครับลุยกันเลย
ลุยเลยครับคำแรกก็มอบให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับผม แซ่บๆนำกันเนาะ สดน้ำโกกบาดมันเป็นไง
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มามาครับมา แซ่บๆเหมือนกันครับผม
อย่าใส่มือหน่อยนึง กุ้งเหลืองๆหอมๆครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวพอรับประทานแซ่บ
สดน้ำบาทพี่น้อง ขอทานครับ
มาทานครับ เด็ดเด็ด
อย่าใช้มือครับพี่น้องมือครับพี่น้อง ยำกับบักเขือม่วง พอกันปานปีปานคุยครับผม
ห่วย มีมีดบ่เหรอ
ยังอ่ะ
มาสับมันนี่แล้วมันคือ ขาดยากแท้
ขออยากใช้มือนะครับพี่น้อง <laughs> เนื้อมันรุนนี่แหละ มาท่านใจหิวแห้ง
หิวแห้ง อ่ะ โอ้
ไหน
เมื่อย
มือยุ่มมันรวด
ว่า เอา
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ว่าสิเอากุ้งสดแล้วครับเดี๋ยวมันเป็นจั่งใดบุท้องบ่ดีไหมครับเดี๋ยวนี้ เลยพากันเอากุ้งสุกไปเลยซั้นดอก เทิงโรคมันหลายเนาะ พยายามกินสุกไว้ล่ะครับ
มาเด้อครับพี่น้อง บ่ดีดอกบ่ดีดอก
เออ ระแวงเด้
ผักสลัดครับพี่น้อง คุยมันลงมือ ถาดปักง่ายครับพี่น้อง มา สดน้ำจักบาท
เอามาหาห่อครับ จัดเต็มเลย
นุ่มเสียนเข้าไป แซ่บหลายจะได้ดูนี่วะครับพี่น้อง เนี่ย
โอ้
โอ้
เออ เบาเด้อเบาเด้อ กินมันอิ่มอยู่
ไปความเด้อ
ใหญ่ๆครับ
อร่อยเกินคำบรรยาย คำนี้ตาเหลือกเลยพี่น้อง
ทำแต่เหลือบาทลูก จานเข้าไป
เดี๋ยวสมัครเด้อ
ติวมันเข้าไป
ทั้งส่วนทั้งมือแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เลือดตั้งหลายครับพี่น้องไหม ยาวไปครับผม ส่วนน้ำบัน
กุ้งหลายๆกินปานใดยังบ่เบิดอยู่ครับ
อืม อืม
แว่งเอง แว่งเด็ดเสร็จตา
สุดยอดครับ กุ้ง
ลาวมันเบิด
ทั้งใส่มือทั้งใส่ซอสแหละพี่น้องเอ้ยอร่อยแซ่บแบบนัวๆว่าซั่น นัวขี้มือ
นัวขี้มือ เข้มหน่อยนึงครับส่วน บ่ต้องแปลกใจว่าเข้มหยัง ยามปรุงก็คือพอดีอยู่แม่นบ่ กินไปกินมาคือออกเข้มๆจักหน่อย
<laughs> ใส่มือเลย
ใส่มือหลาย ผักเกษตรน้ำ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะไปปีนเอาอยู่ข้างสาของเลย
ร่วมงุ่มบ่วะ
ม้วย เต็มหนองอยู่หาซื้อเฮ็ดหยัง
อืม ว่ากุ้งหลายครับเด้อพี่น้อง มึงพี่น้อง
มันแม่นกุ้งสิเบิดก่อนมาม่า มาม่ากุ้งหลายครับ
อืม สดน้ำมันเลยพี่น้อง โอ้ เมนูแซ่บครับพี่น้อง อ๋อมันเกลี่ยงเลย
ขอบคุณเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาเติมกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ
ครับผม
ครับคอมเมนต์ที่ผม ควรที่ปรับปรุงที่ผมก็สิพยายามปรับปรุงนะครับ
ครับ
ครับ ก็คอมเมนต์ที่ดีเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเติมกำลังใจให้กันเนาะ ครับที่ผมก็สิพยายามตอบทุกคอมเมนต์พยายาม ไปให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องคือกันนะครับ ครับวันนี้ที่ผมก็สิขออนุญาตนะครับเนาะ ครับขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องครับก่อนไปนะครับก็ ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ครับกด
กดไลค์ครับผม
ให้กำลังใจ
ติดตาม เอ้า
ครับผมขอ <laughs>
นะครับ